<laughs> ก็ตกใจ <laughs> นี่ระหว่างแม่ขนาดเพิ่นบังมันตกแหงมามันอันนั้นคาดมันก่อนนี่ ต้นน้อยๆนึงนะ ไม่ต้องเอาพากันได้เนาะ มา น้ำตาลเอากองไว้ทุกคนเดี๋ยวไม่นางมา หมายยังเกาะ
ลัน ติ
มันลั่นมันสิ บ้านเนี่ยเอิญสิเนาะ เอายังก็อย่าเอิญสิมืด
ตอนนี้ที่ไหน
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของมีนาสาวร่วมผาบางเด้อทุกคนเอ้ย สบายดีกันตอนเช้าเนาะ
แทงเก้าแทงแก่กูนี่
พากันไปยอดยุกยอดอย่างมาทุกคนมื้อนี้กี่อย่างแล้วแต่เช้าแล้วก็สิพากันไปเอาตองเกี่ยมไว้เนื่องจากว่า ใกล้สิฮอดมื้อห่อข้าวต้มแล้ว มื้อนี้ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบห้ายี่สิบหกอีกสองมื้อทุกคนห่อข้าวต้ม
โอ้
ที่ยี่สิบหกห่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และเนาะยี่สิบเจ็ดกินเนาะ เดี๋ยวก็คือสิเอาไปเพื่อให้แม่ อ่าแม่แม่จันได้ทุกคนเนาะเพราะว่าสิไป น่าน่าจะได้ไปห่ออยู่ทางนั้นแหละ ห่อไล่อยู่ได้เนาะ
มะม่วงอะไรพอดีกินแกงเก็บไปได้
ประมาณเป็นร้อยหมดแล้วทุกคนเพราะว่าเรา
คุย
ซ่องเหือนเนาะ
มันส้มแหละมันเป็นมะม่วงส้มแหละ
มีแม่ปีแน่ ปีแน่ก็ไปนะทุกคนเนาะแล้วก็
แกงซ้ำนี่พอดีกินอ่ะ
เบิ่งสาวเหียมเอาสาวเหียมมาอยู่บ่
มา
โดนแท้
มา
วัน
บุญบ้าน
เด้อมาเด้
นี้กุ๊กกิ๊กไปโรงเรียนทุกคนวันนี้
อ
บุญบ้านเขาก็
กุ๊กกิ๊กไปโรงเรียนวันนี้วันจันทร์
เกี่ยมเอาเงี้ยวันนี้ไว้กิน
โอ้มันเป็นมะม่วงนะ
มันนั่งบอกอันนี้กิน
โอ้ กำลังบักแซบก็นี่นะ ตัดเป็นผ้าเครื่องเลยเนาะ
อืมเป็นแกไปเรียก
แตงจะมาได้คุยกันเลย
กินแล้วแม่
น่ากิน
ยากแล้วก็มาแม่นเอา
ส้มขนาดเนาะ
น้อยสำนี้ก็บ่ส้มแห้งมันเยอะเข้ากับมันส้มแห้ง
เนาะ อุทยานแห่งชาติค่ะภูเขาควาย
เยอะหันแล้ว แล้วมันสุกมันแซ่บ
<coughs> โอ้ตายมาขลุกแตก โอ้เนาะสะหายพวกนี้เนาะแล้วก็แห่ไปละหมด
ยอกฟาง จะได้เบิ่งเฮ็ดไปเก็บเด้อ
เด้อได้เดี๋ยวไอ้บ่เดี๋ยวนั้นมันกัด
อืมยอกไอ้จะไปกินดำยอกไปกินดำคาบโคก นี่
กัดแล้วก็ให้
อืม
กัดกัดแท้ได้ผู้ใดกัดหัวตาเขาคน โดมันเฮ็ดมันกัดปิดคุณได้
อืม
มันให้ตายไว้
โอ้น้ำแห้งโอ้ซ้อนได้แล้วก็อีน้ำปี
โอ้มันบ่มี
ยามว่ายามเขามาเก็บกุ้งค่ะนะ
อย่างนี้แหละ
เนาะน้ำกำลังแห้งนะ
ไม่ได้มาเก็บก็คือเอาปนี้
ไอ้เจ้าเขาก็ไม่แล้วบุญบาน
บ่ได้เก็บไปก้อยกินบุญบานว่ะ <laughs> ได้กินคนละจาน <laughs> กินคนละคำก็หมดละ
คันได้คือคืองวดทำอิฐส่วนนั่นแม่ได้ เป็นคู่ให้แม่
เออเนาะ
อืม
จน ตัวปิงแล่นนำก็จนแล่นนำบ่ทันไอ้ตัวปิง
ถ้าไม่อยากกินมูนี้ได้กินกัน ทำให้เป็นได้ได้ได้
โอ้
ตอนนั้นมันเยอะเนาะ
อันนั้นเทือกงามมันมันก็เป็นไล่ก็
โตเยอะอีกคือว่าเกลือว่าเกลือ
พูดคนขึ้นไปเอาอยู่เถิงพูดได้ พูดนะ เถิงพูดนะ เพราะอยู่อยู่แถวบ้านเฮานี่มันก็บ่ค่อยมีเพราะว่าต้องไปเอาตองป้านะตองบ้านกันฟ้าล่มอยู่หน้ากับฟ้าล่มก็แตกเมื่อทุกคนตองอะนะ
ถ้ามถ้ามไปซ่อนไอ้อันบริษัทเจ้านี่เราใครไปที่เดียวมา ไปเอาตองไปวัดมาสั่นอ้าว
เอาตองไปวัด
ไปเอาไปเอาตองละโอ้เขาไปเอาเมื่อคืนนี่อ้าวมึงเอาตองเมื่อคืนนะ
ตอนกลางคืน
เอามาให้กูได้กูบอกเห่าอ่ะสั่น บักโตริซันเอาตองเมื่อคืนเอาตองเมื่อคืนนี่มาละ
โอ้ ปวดท้องตีนกัน
อืม ตั้งข่าวไปรถลุงตรงเงากับเรา
ตายไปใส่ชินุ่งทรงยาวตนตาลนะ โซข้าข้าว
ตัวมึงก้อนกับแม่เคยกินมันไข่เพื่อน ไปหนึ่งไร่ไปไร่ เจอคนตอนเล็บออก
งูน้ำเย็น ป้าทุกคนน้ำประกันเย็น
อยากเล่นบอล
เย็นขนาด โอ้ค่อยได้ค่อยได้ค่อยได้โดนสมุดได้ โอ้ โหวันหัวหน้ายังเราขู่การเนาะปะนะ อ่ะเจ็ดอัพกับอันนั้นเลยบ่มาวะไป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  อู้ทุกคนน้ำเย็นขนาดแบบน้ำซันนี่กำลังแบบเก็บกุ้งค่ะนะ มันย่างไปได้กินน้ำได้ ตอนนี้กำลังแบบมาจมมนเอาตัวกุ้งทุกคนเนาะไล่เก็บไปทางลุ่มผู้น้ำกำลังแบบนิ่งๆค่ะนะ
จะเราหนึ่งจะโดนเลย
<laughs> ไปสี่คนไอวิทย์คิดว่าสิไปกับต้นตาลสองคนแต่ว่าไอปีกับสิไปเนาะซาเฮียมกับสิไปกันเลยว่าไปพร้อมกันเลยซะ อู้ทุกคนกำลังไปจะซ่อนเลยนะ
ทางจะเป็นเรื่อง
มีอันนั้นปะกะไร อันมีเน่มียังทางลุ่มมานะ
เงินกินเบียร์ อาจารย์เงินกินเบียร์คือที่ไปไปกินเงินนั่น แต่ทำงานของคนอะไรได้ เงินกินเบียร์
อู้ทุกคนขึ้นไปถึงแล้วนะ
เอาเงินซื้อเจียนะแม่
คนให้บอต่อคนคนนะ
เพื่อเด็กเอาเงินให้ระบบไปซื้อนะเงินรวม
เออ คือ
ไป
ให้ระบบ
มื้อ
เดี๋ยวคอยย่างขึ้นไปก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งว่าสิไปเอาบอลทางใดเด้ถ้าเราอยู่ลุ่มมีอะไรกันอย่างดีทุกคนเขาจังบ่ได้ย่างขึ้นไปถึงพุ่น โอ้ย
ต้องงาม
ลงไป
เบอร์มันน้อยมันสั้น
พอแล้วทุกคนเลาะไป
มันพุ่งว่านาพุ่นไปแล้วก็มันซอยแล้วก็กลับมาเอานี้
อืม
ไปบอนเดียวแล้วมา
ไปส่งพุ่นก่อนส่งหน้าเอาก่อนเขาจะมาเอาน้ำลัง
เป็นห้วยก้อนจังกลับมา
ฟ้าไปพุ่นเขาเอาหมดซะเนาะ เขาเอาก่อนเขาหมดละ
เอาเบิร์ดที่แม่นโตเลยสั้นเอากันที่ <laughs> ที่เห็นผู้เดียวมา
มามา
ว่ามึงไปตัดห้ำลงเมื่อไรเนาะ มันก็พุ่งเลยมันวะ ข้างกับข้างให้พุ่นเลยเนาะวะ
อืม
มันรัก
อ๋อคือถือบังไฟแท้นี่
โอ้คู่คู่มักอะไรเนี่ยมักมี
ว่า
ห้างบังไฟ
<laughs> คือบังไฟอีกวะนะ
ตกอันนี้จะมีแต่บังไฟน้อยบังไฟเด็กน้อยคือบังไฟเยอะมันก็ตกแล้ว
ไฟเยอะกับตกส้นยางง่ายหมดเลย
มีประเทศ
<laughs> ส้นยางน้อยมาตก
แทงไล่ไปไล่ละ เออเมื่อยอะไรนี่นะ
ยางคือวันนี้ในเดียวน้ำเมื่อยล่ะ
เออ
เออเออเออ
ไปคุกะ
จำแห้งแล้วแล้วอันคุณกูนี่
ดื้อดื้อคนนะ ดื้อคนนะใจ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 
เลิกไป
ป้าก็จริงต่ออย่างนี้ก็ได้เลยเนาะ
เออไล่กลับมา
ต่อมาคำงาม
โบโหนะ มันโบสั้น พี่ชายนี่เอานี่
อ่า
ปีนี้เขามาตัดให้เหลือหมดแล้ว เมื่อซุ่มเดินเนี่ยเรื่องตัดระบบ มันเป็นอันนั้นนั่น
เนาะ
อืม
คุณ
คิดงอได้ทีมงานทำมาครับ จำคันปั๊บเลย
ตองได้เลยทุกคนนี่ ตองกล้วยป้านะ
พี่กายจะพูดเพื่อมาเห็นเมฆเงาเลย
โอ้ยไปไปดึงเอาคนอยู่เฮือนเขาปีหันมา
<laughs>
ปีนี้
โอ้ยนอเราไปน่ะ
อีดาวอน
เนี่ย
ยัดยัดเงาใช้กระบัด เออ
ตาน
นอ
ตาน อีดาวอน เดี๋ยวแม่นผู้เดิมอ่ะเมเซียววังล่วง มาแล้วกะ ไอ้ไปเฮือนค่อยไม่ค่อยบ่มีอันเดินนะไปเฮือนค่อย
อืม
ปะเข้ากันย้ายไปห้านกินที่มือแล้วเขาจะย้ายบัดนี้ ไปเข้ากับบ่ได้กินไล่เนาะ เป็นตะบุญ จักมีทีมเราซุ่งที่เราฮู้มา
หาเงินว่ะ
พักคือว่าบ่ฮู้จักว่าทีมทีม ทีมเท่าเก่าละกันมันบอก สามสี่คู่นี่แหละ
อืม
เข้ามาโหเขาเข้าไปกินกับ
คงไม่มีคนกินนำอะเนาะ
มีคนกิน มีแต่ มีแต่ไอ้บิ๊กมันไปว้าเอาเครื่องไปกินอยู่ตู้คุณ อยู่เหือนน้อยคุณ
ไอ้สัตว์ปีกที่รอดไปนะบอกเล็กอยู่เนาะ
โอ้ยาระบอก
ชื่อว่า
อีแม่ก็เชื่อลูกแม่ว่าอีแม่ที่บุตัวลูกว่ะอ้าว แม่ ลูกคิดว่าแม่เป็นคนแนวนั้นใช่บอกบ่ยามเทื่อนี้แม่ตัว
ฟามาเซอร์ไพรส์อยู่เหือนซะเนาะ
ลูกอย่ามาเซอร์ไพรส์แม่ได้ลูกแม่ บ่ได้เกี่ยมเพิ่นลูก บ่เพิ่นคันถือวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เฮ้อเพิ่นมาอยู่อีต้นเลยเนาะเขาก็อยากม่วน
อืม
อันนี้มันคือ
มันทื่อนะ
พหัสศุกร์แล้วคือตัวเองห้ากับไปฝึกงานนะ
หัดสุ แม่นก็
มันอยากให้พลาด
เวลาไปเฮียนนี่การฝึกงานนี่แหละลำบากที่สุดเลย
อืม
ที่ค่าที่เฮ็ดนี่ก็บ่ได้เฮ็ดนะ
มือแตกแล้วได้มือแตก เลือดสะเลือดสายเนี่ยว่า จะรีบเลยเนาะ
ขาดไล่แม่ ขาดไล่กับบ่ผ่านงานนี่ได้ฝึกงานบ่ผ่านนี่ได้
เออ
ใช่ใช่ ก็อย่างเราเนี่ย
โอ้บังสูง
นี่น่ะ
โอ้ยสิเอามองเด้อเนาะ
เป็นแบบนี้
ท่านเด็กที่เอามองท่านเด็ก
มันสิเอามองเด้อดี
มันขึ้นเดินเข้าไป
สั้นก็ว่าสั้นยาวก็ว่ายาว
เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่เด็ก
น้อยก็ว่าน้อยอ่ะ
นี่ งาม
ยาไปรอดจังมา
อืม
อืม
เลาะพุนคันพุนเอาพุนกะบ่พอจังมาเลาะเอาอยู่ลุ่ม
เฮ้ เฮ้เฮ้บ้านตรงไม้ข้าวเด้อบ่เห็นมันแท้คุณเด้อดอกตกน้อย
อืม
อันนี้ฉันบอกทิมนะแต่เป็นอันนี้อยู่นี่แหละจ้ะ
อ้อมึงแม่
อืม มันต้องให้รีเอาเมื่อตัวนี้
อืมมันไม่
สะอ่อน
ไม่ได้ด้วยใช่
อ้อจะคันมือเนาะ
ของเฮียนนะการจะเป็นลีของเศร้า
อ้าวเป็นหยัง
นี่รอด
จะลีก็เป็นบ่ลี
ตกใจบ่ได้
ต้องให้รีเอาก่อนมันก็บ่ยุ่งเลย
ของของคุณส่วนใหญ่เขาจะลีจนสิติดกันละพี่
เนาะเขาใส่ยามเยอะเนาะ
เล่ติดกันเลยเนาะ
อืมมันหุ้มมันเลย
ยาวตรงนี้ละก็
นี่ส่วนเสือเลย แข้งโบนเนาะ
อืม แม่เขาก็เอาตอกอันนี้เดี๋ยวไปห่อบ่เป็นละสุก
โอ้ พอแดด ห่อคืออันห่อข้าวห่อนะใช่ปะห่อยังก่อน ตุดจีนนะ
อืม
ตุดเวียดตุดจีนนะนะ
ปลาฟันโคคุณ
มันบ่ได้งามคือยามต้นละเด้อ
ป้าบ่แม่ เบิ่งอันอย่างตัวนี้นะ <laughs> สะอ่อน
มันบ่ได้งามคือยามต้นเด้อเขาสิทางก็เอานี่ดิ
บุลิทีมเลยเนาะ แหน่
ไปฮันละบ่ไปฮันบ่
นี่เอานี่ขึ้นเมื่ออะไรแล้วนะ
อันนี้เอายุ่มทางหน้าเด้
ฮะ
อันนี้
อืมเอานี่ขึ้นเมื่อแล้วนะ
อืมแต่ก็บ่ได้แบนอันนี้
ก็ได้
อืม
ช่วยละ
เอาอยู่ถึงเอาอยู่รุ่มเอาอยู่ถึงอยู่
เออเขาไปได้ผ้าโคมเอาไปนิดนะ
บ้างไหมสิ
โอ้ สุดใจบ่แม่พี่น้องใส่กูมากินผักกินมะม่วงต่างเข้าบ่มี
มาเด้อ
หอมเยอะ
มาเด้อ
เอาหวด
นี่คือ
ไปเราเพิ่งเราเบาพามาเด้อเนาะ
อืม
บักลงมาได้นะเพิ่นได้บักเอาก่อน
อันนี้บางๆเข้ามา
อืม
อืม
ให้ลืมมาเนี่ยเด้อ
พักของประพาเลย
บริได้ไล่เด้อไอ้นึง
ได้ได้ได้
ซ่อง
ได้พวกนี้ได้
ซ่องงานึงต้นนึงน่ะ
เดี๋ยวเตะพวกตองอ่อนตองนี่เอาไปหมดแล้วนะ
อีกอย่างเนาะ
ได้ไม่ได้จะค่อยไปเลือกเอา
ค่ะ ฟันลงฟันลงตั้งแต่ตะมีหน้ากะทิน้ำข้น เรื่องแม่ตรงอย่างอันเนี้ยนะเนาะมันบ่ได้ด้วยเนาะ
อืม
อืม
นี่อย่าง พวกอย่างพวกรวมตันเลยสิ
ย่างขึ้นผูตัวแห้ง
ตันตัดปูเลยสิ
ว่าไงว่าไง
อืม ลงไปบุญอยู่บ้างหรอ งานกิน
โอ้
มันบ่ได้
เมื่อไรทุกคนเอ้ยย่างขึ้นมาถึงพี่นะ
มันสั้นแล้ว
บอกมาเอาตองก็สิห่อข้าวต้มเลยว่าไม่ง่ายๆเลยทุกคนเลย
สั้น
เออไปพูดหนึ่งไหมเข้าพูดหนึ่ง
ทางใด ปัญหาว่าสิมาเอาตอนช่วยสันแดดฮอนบ่ฮอนนี่นะ
แต่นี่ก็อยู่สิตายแล้วสิมึงหันเข้ามาหันเลยสิ
อืม ฮอนหุ่มๆเลยทุกคนเลย
เลย
ตอนนี้แปดโมงป่ายแล้วนี่โอ๊ยกูกล้าเอ้ย ห้องเกือบ
นี่งานเอายากเด้อนี่เด้อ
ป้างอสกีดอย่างเลยเนาะอันส่วนนี้เนาะย่างขึ้นรีบๆเลยพุ่นน่ะย่างสิขึ้นเลย เฮ้ยปลูกแหลงสิแม่เนาะ แหลงคือสร้างเหี่ยมปลูกค่ะนะ
ปลูกตัดตัดผูเหรอ
อืม เดอูได้อยู่แบบนี้นะ ลิฟันเอาดูนะ
นี่งานนี่น้อยกว่าไฟ
มีดน้อยเพื่อจะไปเอาได้ ปลูกกันระหว่างทุกกัน นั่งไว้นึงก่อน มันจะเอานะโอ้มีกล้วยป่าอีกแต่ยังพันสุกเธอเด้อ เพิ่นมีเพิ่นลิได้อยู่เพิ่นฟันลงมาเลย ฟันต้นมันลงมาเลยนะมีเพิ่นหั่นนะ ก็ตกใจ นี่ระหว่างแม่ขนาดเพิ่นบังมันตกแหงมามันอันนั้นคาดมันก่อนนี่ ต้นน้อยๆนึงนะ ต้องเอาพากันได้เนาะ มาคอยนะแม่มันก็คาดหมดเลย ถ้ามันแตกหมดแล้วมันไม่งามเด้ เดี๋ยวเพิ่นดีไปเลยเดี๋ยวเข้าไปซอยเอา ก็ล่าอยู่เนาะแต่ว่ามันกับบดป้ามันเพิ่นตัวนั้นนะบักง่ายบ่ไหม ทุกคน งามขนาดเนาะตองนี่เนาะ แบบตองนี้มันแข็งนะทุกคนมันเวลาฟ้าลมฟ้าเอ่ยมาแบบมันก็บ่ค่อยแตกค่ะนะ ตองอยู่หนางแม่นะป่านว่าอีหยังหแตกเมิดฟ้าลมพัดนะ ตองยามนี้นะยามฝนแม่น้องงามงามแล้วตองเนาะ
จะออกไปนอกเถอะที่นอก
ที่น้องว่าเอากล้ามานั่งตรงนี้ ตองยามฝนให้มันแบบเขี้ยวหึมอยู่เลย นี่เออมาให้นี่ก็ได้ โอเค
ที่รถเสียให้
พูดไปปีอายุเจนนะคุณ นะติงโน่นนั่นโน่นนั่นคุณนะ
ตองยามแรงมันบ่อยากงาม
อาเฮียมอยู่นี่
ยามฝนงาม
เนี่ยยังไม่น่าสิได้ดูกันทุกคน นี่ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ต้องเอาลงนี้พี่น้อง
มาเบิ่งตึง
ซักมัน
นะ ตาเขาก็คือ มันตั้ง
อ๋อกูกล้าโอ้ยางเยียบเลย
ตาเอ้ยย่างไปย่างมาเย็บตอกมาแล้ว แบบเตะหดกวางหมู่บัดนี้นะ โอ้ บักน้อยๆนี่นะ <laughs> กาเตะกอง ไม่ทุกคนเลย ไม่ถึงกันพูดนะ เสียงถึงแถวนี้เขาจะเอามืดละ เมื่อย โอ้ยตกกระเทิงวะนะ ไม่นานก็ไปปีค่อยๆก็เงี้ยเงี้ยอยู่รู้มากมึงปีหน่อยปะก็ไล่เนาะ สะอ่อน คิดว่าได้ไปเฮ็ดอัน คิดว่าได้เอาไปแช่ขับปุนบุญบานวะ อยู่ทางใด ไปทุกคน ไปเมื่อย ขึ้นมาสู้แท้ เอ็ง เอาตอง เอาแบบไหนเอางามเฮงวะ โอ้ย ตาย โอ้ย นั่งสองเมื่อยก่อน ตายตายตาย คน ทำไมนึกกันทุกคน ไม่บรรลุ คนอ่ะ ว้าทุกคน เรียกไปทุกคนเห็นบาบานนะ นี่ บักสูง สูงแรง มือมือนี่นะ ข้าวจั่วเลย มึงสูงบ่เอ่ย ข้าวเนี่ย แค่เสื้อ เขาพอนิดนึงก็ดูคนละเดียวเขาไปซ่อมมาต่อต่อ มา น้ำตาลเอากองไว้ทุกคนเดี๋ยวไม่นานมา มาเอียงเกาะ
ลัน
เออ
สิ
มันลั่นมันมาสิ บ้านเนี่ยเอิญสิเนาะ เอาเอียงกระยาเอิญสิมืด สีม่วงวะ ความเมื่อยเติร์ไปทุกคนมาเอาตองเนี่ยเนาะ
อืมขึ้นหูสูง
คือเลยขึ้นภูคนเอ่ยคือแบบ คือจังแบบอัน เขาจะเอาไปค่ายค่ะนะเขาจะเอาเฮ็ด
อยู่หน้าหาบ่มีแล้วอ่ะ
มันมีแต่ว่ามันมันกระบงงามแล้วมันก็น้อย มันแตกมันอันนั้นมันขี้ลายเข้าใจป่ะ
อืม อืม
ขณะนี้อยู่ทางเทิงพี่ก็ยังขี้ลายนะ
มีคนมาเอาก็
คนมาเอาไล่ทุกคนบางคนเขาเจ้าก็เอาไปค่ายก็มีเนาะ
ก็เอาไปขายแล้วบ่
แบบอ่า เนาะช่วงแรกเขาจะมาเอาไปค่ายตอกฟางสินะ พอแบบช่วงนี้ก็บุญตลอดนะ บุญเฮ็ดข้าวต้มข้าวนมข้าวเอ่ยบางคนก็เอาไปค่ายตามตลาดก็จะไปห่อเครื่องห่อเอ่ยค่ายห่อส้มสิเนาะ
อืม
ส้มปูส้มป่าสินะ ส้มหมูเอ่ยส้มอีหยังเอ่ยสินะ ไปเฮ็ดหำหำหำหนึ่งกับหำใหญ่ๆสิเนาะคนเนาะสี่ห้าพันคนเนาะ
ขายที่สี่ห้าพัน
ขายปะโอ้ยบ้านเข้าเนาะซ่องสามพันหนึ่งนะ
อืม อืมอยู่พี่ตั้งอยู่ที่โหล
จ้า โอ้ยตาย ไปไล่เพื่อนเป็นคน เฮ็ดไล่เพราะว่าเฮ็ดซ่องเหือนเนาะ ของ แม่จันเด้ เพราะว่าทางนั้นเพิ่นก็น่าบ่ค่อยว่างมาเอาทุกคนเพราะว่าเวียกหลายแรงไอ้เต้ยก็จังแบบบ่ได้อยู่ได้เซาเลย
ที่เป็นลมละไอ้เตย
อู้ก็ขาออโต้ เป็นลมละไอ้เต้ยว่านะ ค่อยเสียทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันสิขาด ช่วงหน้าฝนไม่ตองงามงามเพิ่นเนาะ
อืม
เหี้ยแบบแบบ
ฟ้าบุลมเด้
แม่นแทบจะบ่มีตัวแตกเลยทุกคน ช่วงหน้าฝนนะอัน จักหน่อยก็ฮอดหน้าฝนมาก็บ่งามเลยนะ ก็ว่าวิดวิดบุญละ บุญบ้านได้ก็บ่มีแล้วเนาะ
อืม
ซึ่งฮอดช่วงนั้นมา มีแต่เกียมเฮ็ดไร่เฮ็ดนากรีดจุกกรีดยาง ฮ้อนแฮงทุกคน พอเป็นไอได้ย่างขึ้นภูมาแล้วแบบ ไอฮอบฮอบอยู่
หอบเลยวะ
หอบเลย ไออันฟืดในหูคอไปนะ อ่ะเดี๋ยวมาพับกันเลย เราจะใช้เทคนิคการพับแบบ อันนั้นหนึ่งนะคะ
สูตรเด็ดสูตรโลกบาง
ชุดใดก็ได้ที่มันงามนะคะ
แต่ของเราได้ได้แล้วก็เนาะตองของใดเนาะ
ยังได้ได้อยู่
ซับสี่ห้อแล้ว
อืมทำสีห่อแต่ว่าเขาก็เอาต่อไปเพื่อไว้เพื่อแบบเออตัวนี้มันบ่เป็นเอาจังซี่นะแล้วก็ ตัวไม่ เนาะ
ไล่ที่นี่มึงสี่ห้ามัดแล้วบ่
อยู่บ้านแม่อู้ไปเอาตองเลยทุกคนพูนไปเอาอยู่ใกล้ๆพุ่นน่ะอยู่แถวบ้านนี่บ่ได้มีเด้ออยู่บ้านมีนาน่ะ
อยู่สนามว่ะ
แม่นไปเอาอยู่สนามได้เอารถ ได้เอารถซิ่งไปตั้งเอา ไปตั้งเอาสมมุติว่ามีมีงานมีมีดองสิทุกคนเนาะทุกๆดองนะทุกคนอยู่บ้านมีนานะต้องได้ห่อข้าวต้มได้ ต้องได้ห่อต้องได้เฮ็ดข้าวต้มข้าวเอ่ยหั้นนะ แทบแบบดองได้ที่แบบบ่เฮ็ดข้าวต้มแทบจะบ่มีเลย
อืม
ส่วนหลายสิแบบเฮ็ดข้าวต้มหมด
พอแล้วสักอย่าง
ลงไปแล้วติ
ไม่น่ะ
ไปเอาตองเอารถซิ่งไปตั้งเอาพูน เอาหลายๆแล้วก็ พี่น้องพี่นุ่งไทบ้านไทเมืองก็มาซอยกันห่อขนมข้าวต้มทุกคนเนาะคือตอนดองมีนาหั้นนะ ห่อข้าวต้มข้าวนม
เอ๊ะเอ๊ะเด็กกับห่อข้าวต้มเนาะอยู่พุ่นเนาะ
แม่นเฮ็ดห่อข้าวต้มหมด อยู่พี่ฮีคันบ่มีมีบุญมีหยังแท้ก็บ่ได้ห่อดอกข้าวต้มเนาะ
อืมยากก็
บุญหยังซื่อก็บ่ได้ห่อ
จากบุญห่อข้าวห่อน่ะ
บ้านมีนานี่ห่อข้าวบุญห่อข้าวออกพรรษาเข้าพรรษา ตักบาตรตักเอ่ยสินะให้ห่อข้าวต้มหมด เพราะว่ามันเป็นแบบเอาง่ายๆแบบสืบสานกันมาแบบมันเป็นแบบอันโบราณอยู่หั้นนะทุกคน เป็นแบบสมัยตะกี้หั้นนะโอ๊ย มึงมือ หน้าขาวๆบ่
อืม
หน้าหน้าขาวๆบ่
อืม
เซาเหียมหรือหรือบ่คุกอะ
ใช่
<laughs> สิคนตัดตอง อันนี้ นี่โอ้แบบนี้ถือว่างามเลยเนาะ ตองนี่ทุกคน ถือว่าโอเคอยู่เด้นี่ มาหำเลย โอ้อันนี้ใหญ่แท้
อ้าวแตกครับ
นี่
พอละสยาม
แม่นเซาเหียมอยู่บ่แม่นค่ะ คือคือเอิ้นบ่ตอบซื่อๆ
<laughs>
แม่นอยู่บ่
น่าจะใส่แต่ไม่ใส่
เคยได้ยินว่าเราย่างลงเป็นลุ่มละ
แม่ อืมบอกกูกล้านอนหมู่นี่
เอาอันนี้
เพื่อนน่ะนี่
เอาเข้าไปมันขึ้นไปถึง
เพื่อนน่ะ นี่นอนเหนื่อยเหนื่อยเพื่อนจะก่อนเพื่อนน่ะ
มันเย็นดิ
เหนื่อยเนี่ยอืม
งามไหมเราตอกสุมิเนาะ
อืม
นี่อู้ แลบนี่งามงามพุ่นน่ะพับงามเด้อันนี้แลบนี่ต้นตาลเห็ดหยบหยะแหง
งาม
ให้ฮู้
หัวหน้าเฮ็ด มึงไงเห็นน่ะนอนเหนื่อย
อู้
มึงได้จักอันละ
เออหลับเลย อุ้ยงามงาม
อู้ได้ได้แล้วก็ดึง ทักม่วนละเพิ่นเซิร์น
ทราบอ่ะ ถ้าแต่ว่ากำน้อยยังบ่ค่อยใหญ่ปานใดอันนี้นี่ใหญ่แทนแล้วก็งามอีก แบบนี้นะ
อืม
อีจักหน่อยบ่โอ้
เอาคอยนะ อีกม่วนหนึงบ่
อืมอีกจักหน่อยแล้วก็ มือ เอาเท่าได้ต่อหรือว่าเลาะเอาไปลุ่มมันบ่
อืม แค่นี้บ่ตัดแค่นี้บ่
ว่าพอแท่โอ้ไปทางนี้ก็งามดีกว่าอืมไปเอาให้กันได้ขนาดใดนะไปมา
อืม
ไปเลย มา
จะนอนเหรอ
โอ้ เล็กน้อยก็น้อยอยู่ โอ้เถิงพุ่นก็งามอยู่แต่ว่ามันน้อยเนาะ
เอาย่างนี้
เอาตัวใหญ่ๆนิดนึงเนี่ย ทุกคนเบิ่งกล้วยพุ่นน่ะ กล้วยป่านะ มีนามักกินกล้วยป่าเลยเพราะว่ามันมีแก้น มักเล็มแก้นมัน และเวลาไปซ่อนไปแย่งน้ำมูหั่นนะ ไปเจอกล้วยป่าอยู่ตามแคมน้ำแคมห้วยหั่นนะพากันเอามากินแหละ เจอมาอีหยังไล่น้ำมาก็กินหมดทุกคนเอ้ย เด็กน้อยชนบทสมัยตะกี้ <laughs> เจอยังมาตอม ฮูกากะเมื่อยแห่แล้วพุ่นนะจะกินน้ำกินไหนแห่แล้วฮูกาเนาะ เออเซาบ้านนอนอีกพุ่นนะนอนนอนนอน อืมนอนพุ่นนะ พุ่นนะ <laughs> จะสั่งกันนะอ๋อพุ่นนะยามูมูอีกยามูมือปะวะ นอนหลับท่ะ ลม อู้ อย่าว่าได้ยุงก็มีล่าอยู่ด้วยเนาะทุกคนพุ่นนะยุงนะพุ่นนะ ป้อตุ้มตำตุ้มตำอยู่นี่นะ มีนาใส่ใส่ถุงเท้ามาแต่ว่ามีนาปลดออกเนื่องจากว่ามันอัน มีนาได้ข้ามน้ำคนคุณไปตาม เป็นหวัดทุกคนเลย ว่าเศร้าวันนี้ ยานยานที่สาวประทันบุญบานกับปันนั้นทานหม้อก็บอกว่าสาวบ่สาวก็ยาเด้อจัดการโลยไปซันละเดียว อ่าแล้วบุญบานมาแล้วเดี๋ยวจังมาใส่น้ำน้ำหม้อต่อ <laughs> ทานหม้อสนับสนุน ยานบริลิ้นบุญบาน แม่ปีลงไปลุ่มพูดหาแม่ปี บ่ขี้คร้านขึ้นมาทางนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าขึ้นมามันก็บ่ค่อยมีหั้นนะ ขึ้นมามันเขาจะเอาไปหมดแล้ว ทุกคนเบิ่งต้นอันนี้พุ่นนะ สะอ่อนพุ่นนะ ว้าไปตัดแบบสมมุติตอนลมเย็นๆลมแห้งแล้วแบบบ่กล้านั่งอยู่นี่เลยนะยามันลมใส่หัว เจ็บเติบนี่ทุกคนได้ลมนี่บางเทื่อก็ กายเจ็บอยู่ได้เลยนะมันต้นบักใหญ่นะ ให้จนตาลงมา เออ เจ็บแค่ว อืม
นี่ไหมไป พี่อะไรกับพอ
โอเค มาเดี๋ยวมีนาสิทุกคนแล้วก็เดี๋ยวย่างลงไปกันเนาะ รู้สึกไม่เมื่อยอยากกินน้ำแล้วบ่ได้เอาน้ำมากิน